นักเรียนป หก โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น สอบ O-NET ภาษาไทย ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดียวของประเทศ และสอบได้ลำดับที่หนึ่งห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนดังหลายโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ และพิธีมอบประพหนึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมอบโล่เกียรติบัตรผ้าพันคอเกียรติยศเงินรางวัลให้กับนักเรียนที่สอบ O-NET ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย และมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ได้จัดปัจฉิมนิเทศนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีนายประจวบศิริภักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น พร้อมด้วยคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมปีที่ หก ร่วมงานจนเต็มห้องประชุม นายประจวบศิริภักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นกล่าวว่า ในปีนี้โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นได้สอบเข้าเรียนต่อในระดับชั้นม หนึ่ง ของโรงเรียนดังในจังหวัดขอนแก่น และจังหวัดใกล้เคียง ได้เป็นจำนวนมาก เป็นโครงการพิเศษ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีที่เรียนไปแล้ว และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รอที่จะสมัครในห้องเรียนรอบทั่วไปต่อไป และมีนักเรียนสอบ O-NET ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนหลายวิชาเช่น คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษและที่น่าภาคภูมิใจคือสอบ O-NET วิชาภาษาไทย ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งเดียวของประเทศก็ว่าได้ ทีมข่าว KKnews รายงาน
ประการแรกก็สอบเข้าเรียนต่อม หนึ่ง นะครับได้โรงเรียนดีเด่นดังในจังหวัดขอนแก่นโดยเฉพาะโครงการพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนต่างๆในขอนแก่นหรือต่างๆในต่างจังหวัดใกล้เคียงนะครับเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ ที่เป็นโครงการพิเศษของแต่ละโรงเรียน และโรงเรียนดีเด่นดังเหล่านี้อนุบาลขอนแก่นก็คว้าอันดับที่หนึ่งนะครับทุกโครงการนะครับของโรงเรียนดีเด่นดังของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการโรงเรียนกิฟเต็ดโครงการโรงเรียน อี พี โครงการโรงเรียนวิทย์คำนวณหรือโครงการโรงเรียนกีฬานะครับอนุบาลขอนแก่นเราก็สามารถเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับส่วนที่เหลือนั้นก็อันดับรองลงไปนะครับก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรามีที่เรียนแล้วก็เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะรอสมัครสอบรอบต่อไปโดยรอบปกตินะครับที่ทางหน่วยงานต้นสังกัดได้ประกาศเลื่อนออกไปก่อนซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่ลูกๆได้เตรียมตัวเพิ่มขึ้นนะครับความสำเร็จเราที่สำคัญอีกเรื่องนึงที่จะไม่เอ่ยถึงไม่ได้ผลสำเร็จที่เป็นความภาคภูมิใจก็คือคะแนน O-NET นะครับ O-NET ลูกนักเรียนเรานั้นนะครับสอบ O-NET นะครับได้ บางคนได้สามวิชาที่เต็มร้อย บางคนได้สองวิชาที่เต็มร้อย และหนึ่งวิชาก็คือคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษนะครับ ทั้งหมดสามสองคนนะครับสามสองคนและที่สำคัญที่เป็นความภาคภูมิใจของโรงพยาบาลขอนแก่นและความภาคภูมิใจของจังหวัดขอนแก่นถือว่าเป็นหนึ่งเดียวของประเทศก็ว่าได้นะครับก็คือสอบวิชาเต็มร้อยภาษาไทย นะครับเพราะนั้นถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของโรงพยาบาลขอนแก่นสร้างความภาคภูมิใจให้กับ ผู้ปกครองกับลูกๆและก็ที่สำคัญสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน
ใจเรียนครับ แล้วก็พยายามแบบตามที่คุณครูสอน
อ่าถ้าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
เอ่ออยากเป็นทหารครับ
เวลาอ่านหนังสือค่ะ
แล้วก็ทำความเข้าใจในแต่ละวิชาที่ต้องสอบ
เริ่มจากสาระแรกนะครับ ครูผู้สอนนักเรียนได้คะแนนเต็มร้อย
ก็ จดบันทึก เนื้อหาในการเรียนแล้วก็เทคนิคในการใช้ทำข้อสอบ
และค่าคะแนนเฉลี่ย สูง กว่าระดับประเทศ
เอ่อแล้วหนูก็
คะแนนการทดสอบการศึกษาระดับมาตรฐานระดับมาตรฐาน
หาข้อสอบเก่าของแต่ละโรงเรียนมาทำ
O-NET กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์
ครับแล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกปีการศึกษา
เอออยากเป็นจิตแพทย์